ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมรวมถึงนานานักตกปลากันด้วยครับ ก็ตอนนี้ก็5 โมงกว่าไปแล้วครับผมตะปองเพิ่งมาถึงหมายนะครับ ก็มานี่เลยครับหมายที่ว่าเรานั่งตกกันน้ำลึกๆตรงนี้นะครับผมนี่ ข้างหน้านี่ ตะปองว่าจะ ลองดูอีกสักครั้งนะครับ ใกล้ๆน้ำไหลนี่เลยคืออาจจะไปตรงนู้นดิ ก็ใครเข้ามาดักกุ้งไว้ก็ไม่รู้นะครับนี่ไม่เห็นเอากลับ โอเคเดี๋ยวลองน้ำวนๆตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนั่งง่ายหน่อย ตะปองวันนี้ก็ตกชิงหลิวเหมือนเดิมนะครับผม ก็ บรรยากาศที่ใหม่ก็ประมาณนี้นะครับก้อนไปนู่นแล้วครับนู่น แต่ว่ามันก็มีก้อนเล็กๆเล็กๆนะครับวันนี้กระจัดกระจายทั่วเลย ก็หลังจากที่ฝนตกมาตั้งเป็นอาทิตย์นะครับ ไม่ได้เข้ามาที่นี่เลย เดี๋ยววันนี้ลองดูกันนะครับผมขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์กันแป๊บนึงครับ อ๋ออีกอย่างนึงครับผมก็มีนานาถามสูตรเหยื่อมานะครับตะปองทำไว้ให้ดูแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดูสูตรเหยื่อแล้วก็มาติดตามผลงานกันตรงนี้ได้เลยนะครับ ไปครับผมรับชมสูตรเหยื่อกันก่อนครับ ครับก็มาดูนะครับผมอัตราส่วนผสมสูตรเหยื่อตกชิงหลิวตะปองที่ใช้นะครับในทุกๆคลิปนะครับ ก็จะมีนี่นะครับไฮเกต ใช้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับผมพอทำทีละไม่เยอะนะครับอันนี้มะพร้าวครับผมมะพร้าวตากแห้งปั่นนะครับ อันนี้ขนมปังนะครับตะปองใช้เป็น ขอบขนมปังนะครับปั่นละเอียดเหมือนกัน อันนี้กะทิผงครับ ไผ่เขียวครับผม อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ลำครับลำมากกว่าเขาหน่อย อันนี้แยมโลครับผม นี่เดี๋ยวจะใส่เครื่อง ปั่นผสมเข้าด้วยกันเลยนะครับผม เดี๋ยวลุยเลยครับ นี่ครับผมโอเคครับเข้ากันเรียบร้อยนี่ ก็หอมดีมากนะครับใครจะ ใส่นมแมวก็ได้นะครับใส่นมแมวไปเพิ่มแต่งกลิ่นนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับขนมข้าวโพดแท่งนะครับผมนี่ มาปั่นปนเข้าไปนี่ แบบเด็ดเลยนะครับ โอเคครับผมนี่ก็เป็นแนวทางครับ โอเค โอเคครับผมนั่นก็เป็นสูตรเหยื่อนะครับ ก็ ตะปองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับผมก็ มีอะไรตะปองก็ใส่ๆไปนะครับ ก็ ตะปองก็ใช้อยู่ประจำนะครับ สูตรแบบนี้ จะพอได้ตัวนะครับ ส่วนใครจะไปปรับใช้อะไรยังไงก็เอาเลยนะครับผม ตอนนี้ตะปองหาที่นั่งไม่ได้ ไปนั่งไกลตรงท่อน้ำไหลนุ่น ทุ่นมันวนครับผม มันตั้งระดับทุ่นไม่ได้นะครับ อ่ะมา วันนี้เราจะตกกันระยะ 4-5 นะครับผม ก็เป็นชุดเดิมเลยครับ แต่วันนี้ใช้ทุ่นไม้นะครับผม ดอกเล็กๆ ก็อยากให้จมไวๆนะครับ ก็ตะกัวก็สายเป็นตะกัวนักเลยวันนี้ ใครถนัดแบบไหนก็ตกแบบนั้นนะครับผม สูตรเยอะนะก็เอาไปปรับใช้กันนะครับ หรือใครมีเด็ดก็นั่นก็ เชิญครับผม อ่ะมาดูผลงานเย็นนี้ของเรากันนะครับ 5:30พอดีเลย โอ้โหน้ำลึก มีผลงานมาส่งให้นานาได้รับชมกันหรือไม่นะครับผม พักไม่ได้แหวกนะครับข้างหน้านี่ มันเวลามัน ยนเจียนเหลือเกิน ก็วันนี้ผายสู้แดดเลยนะครับ ลุย ไงก็ลุยครับ อ้าวตะปองยังไม่ได้อ้อยเลยนะครับ ตรงนี้เพิ่งย้ายเข้ามานี่ เดี๋ยวเอาผงผสมน้ำแล้วโปรยลงไปมั่งสักน้อยนะครับ เผื่อปลาอยู่ใต้พักมันจะได้ออกไปนะครับผม หมดแล้วที่มานั่งล่างนู่นเลยนะครับ เปียกไปทั้งตัวนะครับผมวันนั้นฝนฟ้าแรงมาก ตอนนี้ก็ออกไปแล้วมั้ง ทางก็เข้ามาได้สะดวกแล้วนะครับ ช่วงนี้นี่ ก้อนมาอีกหนึ่งก้อนเอ้า <laughs> ก็เป็นสีสันของหมายนี้นะครับ อันนี้ก็กระเทิดขึ้นมา นั่งบนฝังเลยนะครับเนี่ย บัลลังก์เล็กตะปองก็ทำไว้นะครับที่บ้านเนี่ย แต่ว่าเวลามันน้อยเหลือเกินนะครับผม 5:30นี่ถึงหมาย เตรียมโต๊ะนะครับ 6:30ก็ต้องเก็บแล้วนะ เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ อ่ะลุยครับผม2 เมตรครึ่งได้นะครับน้ำ เอาวะ โอ้โห เอาละครับ ไม้สองเริ่มเข้าแล้วนะครับที่นี่ ที่อ่างเก็บน้ำนี่ แม่บ้านตะปองก็ไปตกมานะครับเมื่อเช้า ก็รุ่นเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับปลานิลปีนี้แบบกำลังโตเลยนะครับผม นานาท่านใดสนใจไปตามล่าก็เอาเลยนะครับ นี่มันลุยกันที่บึงก่อนนะครับผม เอาละ โอ้โห ลงไปเอาเลยนะครับตอนนี้นี่ สองไม้ละ เย้ ไปครับพอโปรยอปุ๊บปลาเริ่มเข้าแล้วนะครับ เอาละครับมีอาการอีกแล้ว เอ๊ะ แล้วกัน โดนวะ นี่ไง โอ้ยตะเพียนวะไม่เล็กนะครับไม่เล็กครับผมนี่ ไม่เล็กครับโอ้โห มาแล้วครับผมแต้มแรก ตะเพียนครับ โอ้ กินไป 4-5 ไม้เลยนะครับผม อ้าวแต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกแหกมาน มาอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โหหลุดครับ สกิดผักเบาๆ โอ้โห นี่ไง ลงไปปุ๊บเอาปั๊บเลยนะครับ ทุนไม่ตั้งนะครับมันดึงไปจวดๆไปเลย แต้มสองมาแล้วครับ ชิ่งหน้าตะปองไม่ถนัดมัดเป็นในพวกไอ เอ็นนะครับผมก็เลยมัดเป็น สายลีดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ตกก็ได้ตัวนะครับตะปองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผม ไปลุยต่อ ร้อน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้
ได้มั้
ได้อยู่ครับ โดน นี่ไง นี่นะครับปลาเล็กครับผม เข้ากินเบ็ดเราช่วงแรกๆนะครับ ไปครับผม 5:50 น.มันเข้ากินเลยนะครับผม เอาแค่นี้ก่อนนะครับนั่นไงนั่นไงถอนเบาๆนะครับนะ ถอนเบาๆ ถอนมาในข้อนะครับ ยังกินอยู่ครับยังกินอยู่ โอ้ย ทำไมจมมากแท้ เย้ติดปลาได้ไงโอ้ อมว่ะ ตัวเล็กครับ มาครับผมอุ้ยปลาอะไรขึ้นวะนะ โอ้โห ข้างหน้านะครับไม่รู้บุยอะไรโอ้โหใหญ่มาก ตอนนี้ตะปองก็ปรับทุ่นให้มัน เห็นง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยว นี่ไง โอเค เฮ้ยไปแล้ว โดน อุ้ยแรงวะปลาอะไรวะ อุ้ยอุ้ยปลาสร้อย ปลาสร้อยครับ โอ้โห <laughs> นี่ แจ๋วกินพาจวดเลยนะครับ โห วิ่งเลยครับผม นี่ แจ๋ว <laughs> ไปครับผมต่อเนื่องครับ ก็ มีหลากหลายพันธุ์เลยนะครับปลาที่นี่เนี่ย แต่ว่านิลนี่ไม่เคยเจอนะครับเอาแล้วครับ โอ้โห สวยงาม ไปแล้วครับ ค่อยๆแล้วครับนะ นั่น นั่น อุ้ย หลุด <laughs> เอาแล้วครับ โอ้ย โดนวะ วิ่งอีกแล้ว วิ่งอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห สวยงาม ติดผัก โอ้โห ตะเพียนครับ นี่ แจ่มแจ๋ว ไปครับผม ทุ่นทำไมลอยๆวะ โดนวะ โอ้ เธอน่าจะเทินสวะนะครับ โดนมาอีกหนึ่งแต้มครับ นี่ ไปครับผม เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ปลากำลังเข้าเลย ไซส์สวยเลยนะครับ สลับไซส์เล็กปนปือกันไปครับผม หมายธรรมชาติครับ กับสูตรเหยื่อสูตรตะปองนะครับ เข้าดีเลย นั่นนั่นนั่น อุ้ย หลุด ติดหญ้าขึ้นมา เอาแล้วครับ เอาแล้ว เบาๆแล้วครับ ตอนนี้ เอ้ย โดนวะ อะไร อุ้ย หลุด โอ้ย ไม่ขึ้น โอ้ เสียดายตะกี้เลยนะครับ หนักมือเลยนะครับผม สู้แรงมากครับ เอ้า มันต้องมีตัวต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้พระอาทิตย์ก็จะพ้นทิวเขาข้างหน้าแล้วนะครับ บ้านฟากบึงนะครับโน่น เหลือแสงนิดเดียวนะครับ ลุยต่อครับผม เราภารกิจยังไม่เสร็จนะครับ แวบไปเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าจะพ้นละ เดี๋ยวจะเก็บร่มนะครับ อุ้ย เอาแล้ววะ เอาแล้ว เอา โอ้โห ไม่โดน ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ลับทิวเขาเรียบร้อยนะครับผม บรรยากาศยามเย็นก็ถือว่าโอ้ยครับ ลมพัดเอื่อยๆนะครับ วันนี้ก้อนไม่กวนมาสักเท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่โดนไอ้ตัวตะกี้เอาขึ้นไม่ได้นี่ ไม่รู้ไปไงกันหมดเลย <laughs> เฮ้ย โอ้โห ขยับทีละนิดนะครับ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผมช่วงเย็น เฮ้ยเฮ้ยถอนเบาๆว่ะ โดนครับ นี่วิ่งอีกแล้ว วิ่งอีกแล้ว โอ้โหเกาะสองตะขอ เฮ้ยตะเพียนครับ ลุยต่อนะจ๊ะ ลุยต่อนะจ๊ะ โดนครับผม โอ้โห ดึงลงแบบไม่ทันได้ดูเลยนะครับนี่ ตะเพียนมาอีกหนึ่งตัว นี่ครับผม สวยๆครับ ลุยต่อครับผม โดนอีกแล้ว นี่มาโอ้ยหลุดว่ะ เฮ้ยติดอะไรมาวะ โอ้ยติดปลายปาก ปากขัดครับผม รุนแรงมาก ก็ถือว่าเข้าปากนะครับตะกี้นี่ ได้แต่ปากมา ลุยต่อครับ โอ้โห จังหวะไหลเลยนะ เฮ้ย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  โดน อุ้ยวิ่ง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 ปลาอะไรวะโอ้โห อุ้ยปลาอะไรครับ อุ้ยไม่รู้ว่าโดนปลาอะไรนะครับโอ้โห ปลาอะไรวะนะกระมัง กระมัง ใหญ่ด้วย อุ้ย ใหญ่มาก โอ้ <laughs> ไอตัวที่รุดตอนนั้นน่าจะเป็นไอ้กระมังนี่แหละ โอ้ ใหญ่จริง นี่นะครับผม ใหญ่จัดเลย โอ้เป็นไงครับบอกแล้วหมายนี้ <laughs> เฮ้ยโดนได้นะครับกระมังไซส์ใหญ่นะครับ ก็ต้องขออภัยนะนะครับที่ต้องลืมหน้าดินไปสักแป๊บก่อนนะครับ <sighs> เดี๋ยวหน้าดินนี่ให้พักมันคงที่แล้วค่อยมาตกกันนะครับผม นี่ครับยังใหญ่ สวยครับ สวยงามมาก อ้วนปักเลยนี่ แจ๋ว ลุยต่อครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยครับกระมังไซส์นี้สู้ได้ดีเลยนะครับ3 ขีดกว่าแน่นอน กระตะปองก็สู้เหมือนกันครับ ดูกันว่าจะเข้าอีกไหมหรือไม่นะครับ <laughs> โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไง การครับทุนโยกโยกเบาๆครับนั่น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  จวด จวดสับพางเลยนะครับผม หืมหืม หืม หรือยังวะ เอาไง โอ้ยมันไปเบาๆวะ รอจังหวะเลย
เดียวก็เอาแล้ว
ครับผม ยิงมาไงได้ไหม
เจอโดตวงไอ้ช่อนตวง
โอ้โหเหมือนคาบเลยหรือไงนะ
ฮะ
เหมือนมันคาบไปเลยเมื่อกี้นะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวถึงน้ำเอาเลยนะ
มารอเอานั่นอยู่
โอ้ยไหลไปยังสวย ปีนี้เล่นเลี้ยวอย่างเดียวไปก่อนนี่ ก่อนลอยเยอะโอ้
ปลาเมื่อก่อนฝนตกใหม่ๆยังวิ่งดีตอนนี้มันไม่ค่อยวิ่งหรอกมันย้อนลงมาที่ลึกหมดไปแล้ว
อ๋อ เบาใช่แล้วไปสิ เอาไง โอ้โห สองที
นั่นน่ะเพียนใส่อยู่นอก
โอ้ เข้ามาเรื่อยเลยนะปลานะ
ตะเพียนนั่นน่ะ
ไม่ตะเพียนก็กระมังแหละ เข้ามาเรื่อย ยางตอกไปละน่าจะกินเยอะหมดแล้วมั้ง โอ้พาไปติดยากอะ ลงมิดเลยเหรอ <laughs> ลงไม่เห็นทุ่นเลย เอาดูดิปลายนิดเดียว
โอ้แล้วนะ โอ้ไปนิดเดียว
เฮ้ยไปไหมเนี่ย วัดไปก่อนเผื่อโดน มันหลุดไปตัวนี่น่าจะไอ้กระมังนี่แหละวัดมัน ติดไม่ดีแล้วก็ได้แต่ปากมาอันนึงมาตวง <laughs> ก็เข้าเยอะเรื่อยๆอ่ะ โดนแล้ว นี่ไง
ของไว้งัดไว้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรวะ
งัดไว้
เอ้ย เฮ้ย แน่นอน โอ้โห หาม เหาะมาเลย กะมังอีกแล้ว นี่แหละ มันกินแบบนี้แหละ มาอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ เต็มปากเลย ปากมันเหนียว ถ้ามันโดนปากอะ ไอเนี่ย 6 โมง 27 นาทีนะจ๊ะ ตอนนี้ข้าพเจ้าก็นั่งมาตั้งเกือบชั่วโมงแล้วนะ โอเคครับผม ครับผม เดี๋ยวก็กลับเหมือนกันละ หมดเวลาแล้ว <laughs> 6 โมงครึ่งโดยประมาณ อ้ายยา เกือบไปแล้ว ไอ้ ลงไปนิดเดียวเอง ไม่ต่อไง อุ้ย หลุด เสียดายเลยนะครับ ตัวเมื่อกี้นี่ ค่อยๆ จมติ๊กติ๊กติ๊กไปเลย เฮ้ย โอ้โห มีอาการนะครับ ถอน โดน โดนอีกแล้ว ไซส์ใหญ่อีกแล้ว โอ้ย โอ้โห อุ้ย มาอีกแล้วครับผม กะมัง โอ้โห กะมังเข้ามืดนะครับนี่ โอเค ส่งงานนานาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผม โอเคครับผม ก็มาสรุปผลงานนานา ให้นานาได้รับชมกันก่อนนะครับ วันนี้ก็จัดไปหลายแต้มเลยนะครับนี่ ทั้งหลุดทั้งติดปาก แต่ว่า ไม่มีตอนะครับ ที่นี่จะเป็นพวกรากสวะซะมากนะครับ ใบบึงนี่ ก็สูตรเหยื่อในตะปองก็แบ่งมาใช้นะครับ ก็ไม่ถึงครึ่งกะละมังนะครับ ผสมอ๋อยไปกำมือเดียว จริงๆเลยครับตอนนั้น แล้วก็ ปั้นนวดนิ่มนะครับผม ปั้นเม็ดเลย สองตะขอครับ ก็ถือว่าโออยู่นะครับ นานาก็ไปปรับใช้กันได้นะครับ ส่วนใครมีสูตรเด็ดก็ผ่านนะครับผม ตะปองก็ เนี่ยให้เป็นแนวทางนะครับ ก็ตรงนี้ เคยมาตกแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็อย่างที่ตะปองเคยทำคลิปมา ส่วนมากก็เข้าไปในก็ตรงนู้นนะครับ โอเคครับผม ฝากผลงานไว้ ให้รับชมแค่นี้นะครับผม ช่วงเย็น 1 ชั่วโมง เวลาน้อย 100% อีกแล้วครับผม จัดไปครับ ไป สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยว